สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยจ้ากลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอก
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่าเท็ดดี้
เท็ดดี้ ทำไมต้องทำเสียงไงกันนะ
โอ้โหดูหน้าตาแล้วน่าจะโหดนะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นข้างหลังนั่นน่ะ
เราเล่นเป็นเท็ดดี้ใช่ไหม
โอ้ เฮ้ยใช่หรอ
ไม่รู้ดิ
เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลยอันนี้มันคืนวันคริสต์มาสด้วยนะ
เอาไปต้อง play กันต้อง play
ใช่ มันเป็นคืนวันคริสต์มาสด้วยอ่ะพี่เอก โอ้ my god เราอยากเล่นเป็น player หรอเป็น player งั้นหรอโอเค
Player 6 คน
player 6คน มาแล้ว
โอ
capture one ด้วยอ่ะ
้
นี่ลูกจ๋าเดี๋ยวแม่จะออกไปทำธุระข้างนอกไปซื้อต้นคริสต์มาสเดี๋ยวกลับมานะ
อ๋อ <laughs> แล้วแม่จะทิ้งไปเลยเหรอ
แม่ ไม่แม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนเดี๋ยวแม่กลับมาแป๊บหนึ่งนะหนูอยู่กับเท็ดดี้ไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะลูกรัก
โอ้โห เท็ดดี้ โอ้เท็ดดี้เดี๋ยว
ไหนที่สุด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ทำไมนะหน้าเราเป็นเด็กแย่ๆกันหมดเลยอะ
เฮ้ย
ดูดิ
แม่จ๋า แม่ทิ้งหนูอีกแล้วแม่ทิ้งหนูไปไหน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยดูเหมือนว่าแม่เราจะออกไปซื้อต้นคริสต์มาสอะทั้งที่มันก็มีต้นคริสต์มาสอยู่แล้วเนี่ยดูดิ โอ้ my god
โอ้ยมีกุญแจด้วยเพื่อนเอากุญแจมาแล้วอันนึง
เอาเพื่อนเอากุญแจมาแล้วเหรอเฮ้ยนี่มันรอยเท้าใครอะพี่เอก
น่าสงสัยเดินตามได้ไหม
น่าสงสัยเดี๋ยวเราเดินตามเพื่อนดีกว่าโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันต้องใช้กุญแจเหรอเอ้าตายแล้วมาแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เดี๋ยวแอบดูก่อน
แอบไปแล้ว
นั่นเท็ดดี้เหรอ
ไปแล้วไปแล้วเพกอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs>
เพกอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่ฝนหนีก่อนดีกว่า
เฮ้ยเพกจุกจุกซุปเปอร์จุกซุปเปอร์จุกหลบแล้วหนึ่งที
เฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่เอ้า
โอ้เกือบไปเกือบไปเกือบไป
เพื่อนเอากุญแจสีเขียวไปไหน
จุกหลบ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 อีกแล้ว
เพื่อนเอากุญแจสีเขียวไปอ่ะ
เขาวิ่งเร็วมาก มีเขาวิ่งเร็วมาก
โอ้พี่เอกอยู่นี่เหรอ
มีเขาวิ่งเร็วมากไปเร็ว
<laughs> ไปก่อนดีกว่า
ไปแล้วทำไมวิ่งตามแต่พี่เอกอะ
เฮ้ยประตูบ้านเปิด เฮ้ยประตูบ้านเปิดอ่ะ
ทำไมต้องมาวิ่งตามเรา
โหอันนี้ต้องใช้
ทำไมต้องมาวิ่งตามเราทำไมต้องมาวิ่งตามเรา
อันนี้ โอเคกุญแจสีม่วง
ทำไมต้องมาวิ่งตามเรา
โหกุญแจสีเขียวกุญแจสีขาว
เฮ้ยทำไมต้องมาวิ่งตามเรา
อะไรอ่ะพี่เอก
ทำไมต้องมาวิ่งตามเรา
พี่เอกบนอะไรอ่ะ
โอ้ก็ดูสิ ไปทางอื่น อย่าเข้ามา
อีโย่เหรอ
นี่เอาไปเลย
เอาเพื่อนเปิดแล้ว
เรียบร้อยไปหนึ่งคน ไปแล้วไปแล้วทางนี้ดีกว่า เดี๋ยว
เนี่ยกดลงไงน่ะกดนอนอ๋อกดนอนกดอันนี้เหรอ
control มั้งน่าจะ control
control เหรอเออ control
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เอกเข้ามาเอามีเพื่อนเอาของไปแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วทำไมนายมาหาเราอีกแล้ว
พี่ฝนยังหาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ
อย่า อย่า อย่าอย่าอย่าจุกหลบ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 อย่าอย่าเราสายจุก
เฮ้ย
รู้จักเปล่าเอกสายจุกนี่
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเจออะไรอ่ะ
เพื่อนเจออะไรไม่รู้แต่พี่เอกกันหลบ
เพื่อนเจอพวก
นี่ปิดเลยอ้าวทำไมนายทะลุมาได้อะ เฮ้ยทำไมเท็ดดี้ทะลุได้ แย่แล้ว
เอ้าเพื่อนเจอนี่อ่ะที่ตักทราย
แย่แล้ว หลบต้องซุปเปอร์จุกซุปเปอร์จุกนี่
อ๋ออันนี้ห้องของเล่นเหรอ
โอ้ซุปเปอร์จุกเป็นไง
อะไรพี่เอก
หากันไปนะเพื่อนๆ
ทำอะไร
พี่เอกกำลังหลบอยู่
เฮ้ย เพื่อนเจออะไรอ่ะเพื่อนเจอเปิดกล่องแล้วเหรอ
พี่เอกกำลังหลบอยู่พี่เอกกำลังหลบอยู่พี่เอกกำลังหลบอยู่อย่าเข้ามา
อะไรทำไมเพื่อนเจอของง่ายดายจังเลยพี่ฝนยังไม่เจออะไรเลย
โหจะไปหาอะไรเจอโดนไล่อย่างนี้
พี่เอกอยู่ห้องไหนอ่ะ
เดี๋ยว พี่เอกก็ไม่รู้มีชั้นวางของด้วยแหละ เฮ้ยพี่เอกเจออะไรบนชั้นด้วย
เจออะไรหรอ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อกล่อง
เอาตามพี่ฝนมาพี่เอก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท็ดดี้เท็ดดี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
เท็ดดี้เท็ดดี้เดี๋ยวเท็ดดี้อ๋อเป้าเท็ดดี้เป้า
โอ้ยมีอ๋อมันเอาไว้คานลอดหลบตรงนี้ได้เหรอ
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกอยู่นอกบ้านพี่เอกอยู่ตรงสนามทราย
โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกพี่ฝนไม่รอด
อยู่ไหนอะ
จะยิงเท็ดดี้เท็ดดี้สอยไปแล้ว
เอ้าพี่เอกเจอกล่องของขวัญเฉย
เจอกล่องของขวัญเหรอ
เอออยู่ข้างนอกอะพี่เอกอยู่ตรงสนามทรายอะ
กล่องของขวัญเอาไว้ใส่ตรงไหนอะ
มันหายไปแล้วอะ
เอาหายไปแล้วเหรอ
เออ แอบดูกัน
โอ้พี่เอกพี่ฝนกลับไปเล่นได้เปล่าอะ
ไม่รู้สิอยู่ไหนเนี่ยเออ
กลับไปไม่ได้อะ
โอ้มาแล้ว
โอ้พี่ฝนเจอเท็ดดี้อะโหดูดิโดน
มาแล้วคาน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 
กะว่าจะแบบ
คานแน่
ยิงเท็ดดี้ยิงไม่ได้
อะโตอะโต ขาเด้
เล่นสนุกเลยนะ
ฮะเอ้า
เฮ้ย
ทำไมพี่เอกกลับมาใหม่อ่ะ
เออทำไมกลับมาได้อะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แสดงว่าหมดเวลาใช่ไหม
ยัง เหลืออีก1 นาทีกว่า
นี่ไงเหลือนาทีกว่า
เจออะไรมั่งยังอ่ะยังไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะเอาพี่เอกเจออะไรเนี่ยเหนียวเหนียว
ๆไม่เจออ้าว พี่ เอก
เจอของเหนียวไป
กำลังจะลงไปคาน
เฮ้ยเหลือเพื่อนคนเดียวแล้วอ่ะ
โอ้โห อ๋อหมีน้ำผึ้ง
ใช่หมีใช้กับดักเป็นน้ำผึ้งโหสุดยอด
ไอเราก็ไม่รู้เห็นเหลืองๆน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เดี๋ยวเพื่อนได้กุญแจสีแดงมา เฮ้ยเพื่อนสุดยอดอยู่โหเพื่อนวางกับดัก วางกับดักเดี๋ยวแอบดูเพื่อนก่อนเพื่อนเอาไปไขตรงไหนเฮ้ยหมีตามมาเพื่อนเดี๋ยวก่อน
นี่มันห้องน้ำนะ
ใช่มันในห้องน้ำไงเรายังไม่เคยเห็นที่เปิดกุญแจสีแดงเลยนะเอาหมี
จริงอ่ะมันต้องเปิดอะไรบางอย่างก่อนหรือเปล่า
หมี หมีหมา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 หมูหมีอุ้ยติดนี่ฉลาดไม่ใช่เขาพยายามใช้กับดักให้มันหายไปนี่เห็นไหมเพื่อนฉลาด
น่ะติด ปัญหาคือเมื่อกี้พี่เอกก็ใช้ <laughs> กับดักให้หายไป
หมีมาข้างหลังพอดีเอ้าเปิดได้
เรียบร้อยเลย
โอ้เยี่ยมเลยเพื่อนสุดยอด
อ๋อตรงนี้นี่เอง
ใช่กุญแจสีม่วงไปเปิดตรงไหนอ่ะเปิดกล่องของขวัญอ่ะไม่ใช่กล่องของขวัญดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กล่องพัสดุเนี่ยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่กล่องไอ้นี่ กล่องหีบสมบัติ
หีบมันสีเขียวอะ
หีบสีเขียวเพื่อนเอากุญแจไปเมื่อกี้เห็นอยู่วิ่งผ่านเราไป ไปไหนแล้วไม่รู้นี่ไง ได้แล้วเย้
อ๋อแล้วก็ไปเอาอันสีเขียวอ้า
เย้อ้าวหมดเวลา
วหมดเวลาไม่ทัน
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้เอาใหม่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 
โอ้ my god
ฮะ แล้วเราก็แตกตัวออกมา6 ตัว
เออใช่ออกมา6ตัวพอดี
<laughs> โอเคเราต้องแยกกันไปนะ
หากุญแจก่อน ใช่เราต้องแยกกันไปเอ้าเจออีกแล้ว
อ๋อมันตรงนี้มันเปิดไม่ได้นะมันต้องจัดการตรงอื่นก่อนเราค่อยเปิด
เพื่อนเจอกุญแจสีเหลืองเพื่อนอย่างนี้เลยเร็ว โอเคเราเจอกุญแจสีแดงไปไขไหน กุญแจสีแดงไปไขไหนเพื่อนให้เราตามไปหรอ ตามไปไหนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา โอเคไขแล้วเพื่อน
พี่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ไขแล้วเฮ้ยพี่ฝนจุก พี่ฝนจุกเพื่อนแมวมา
จุกไปก่อนจุกไปก่อนนี่
เพื่อนแมวมาเพื่อนแมวมาเฮ้ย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 
เอ้ยตรงนี้กุญแจสีฟ้า
เฮ้ยเพื่อนตามโอ้ตาม
พี่เอกได้กุญแจสีน้ำเงินน่ะเอาไปไหนอ่ะ
เราคนเดียวเลยอะพี่เอกทำไง
กุญแจสีน้ำเงินไปตรงไหน
พี่เอก
ไปแล้ว
พี่ฝนโดนตาม
วิ่งหลบไปก่อน กุญแจสีน้ำเงินเอาไว้ที่ไหน
เฮ้ยโหหลบทัน โอ้ยโอ้ย
อันนี้สีม่วง
หลบทันหลบทัน
เอาแล้วกุญแจสีน้ำเงินเอาไว้ที่ไหนพี่เอกออกมานอกบ้านแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย มีที่ตักทรายด้วย
เฮ้ยโห หายไปแล้วว่ะ
อยู่นี่
แสดงว่า ถ้าเราใช้ทางลอดกลับมาเนี่ยมันจะหายไปอะทำไงดีอะ
<laughs> ลอดกลับไปกลับมาเหรอ
เออใช่มันลอดกลับไปกลับมาแล้วมันจะหายไง
ทำไงเนี่ยพี่เอกหาไม่เจออ่ะ
โหไม่ได้ด้วยกระโดดไม่ถึง
เฮ้ยอ๋อนี่ใช้ครีม เฮ้ย น่าจะเท่ดีแล้วสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่เอกหาไม่เจออ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ยแล้วทำไมหมีเป็นงั้นน่ะ
หมีอันนี้ไง หมีล่อพวกเราไว้
หมีมึนน่ะเหรอ
ใช่ไม่ใช่หมีมือหรอกเดี๋ยวเขาก็วิ่ง
กุญแจสีชมพ
เฮ้ยพี่ฝนอูอกมานอกบ้านแล้วอะ
พี่เอกก็ออกไปหลายรอบแล้วแต่ว่าเอ้ยเจอพี่เอกเจอประตูสีน้ำเงินแล้ว นี่ใช่ไหม ใช่ เฮ้ย
ตรงนี้ต้อง
ทันพอดีเกือบไป
ใช้ที่ตักทรายอะ
เกือบไปเกือบไปพี่เอกต้องไปหาห้องสีชมพูอยู่ทางนี้พี่เอกจำได้
ห้องสีชมพูเหรอ
พี่เอกจำได้ว่าอ้อมไปทางนี้อ้าว
เอาเร็วที่ตักทรายมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเท็ดดี้มา
ไม่ใช่ ว้ายช่วยด้วย
เร็ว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 
ช่วยด้วย
โอเคเพื่อนได้กุญแจสีชมพูไปแล้ว
เพื่อนแบบพี่เอกเอง ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวตามเพื่อนไปก่อนเพื่อนเอากุญแจสีชมพูไปเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกหารู้ไม่เจอ อึ๊บไปแหละ
นี่ไงเพื่อนได้กุญแจสีม่วงนี่ไงอะรหัสเหรอโอ้เพื่อนคนนี้ชำนาญมากเลยอะ เดี๋ยววิ่งตามเพื่อนไปก่อนดีกว่า
มุดกลับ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 
<laughs> เฮ้ยเพื่อนได้กุญแจเพื่อนได้รหัสคีย์การ์ดอะไรไปสักอย่างนี่ไงเปิดประตูบ้าน
โหต้องมุดกลับก่อนอันตรายมากมาย
โอเค โอเค กุญแจสีดำเหรอกุญแจสีดำอยู่ไหนอะเพื่อน
พี่เอกยังเข้าไปเปิดห้องสีชมพูไม่ได้เลยอะ อยู่ตรงไหนเนี่ย
ต้องหาพี่เอก
ทำไงดีอะสีชมพูอะ แล้วเท็ดดี้อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
เท็ดดี้หาย
น่ากลัวมากหายเงี้ยเดี๋ยววิ่งจุกหลบก่อน ไม่อยู่ตรงนี้
กุญแจสีเขียวยังไม่เจอ
เจอห้องสีชมพูแล้วจ้า
เจอเหรอ
เฮ้ยมันต้องอยู่ในนี้แน่นอน
เจอไหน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  ใช่เหรอเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ไงอยู่ข้างหลังพี่เอกนี่ไงนี่มันห้องสีชมพูใช่
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย ใช่มันต้องมีของอยู่ในนี้สิ
โอเคโอเคมีของมีของมีของนี่ไงกุญแจสีขีอะไรเนี่ย
แจสีเทา สีเทาหรือสีขาว
สีขาวเหรอ
อยู่ข้างนอกอะดี
เหลือกุญแจสีเขียวยังเดียวโอ้
คนนี้
my god เท็ดดี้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 
เขารู้นะ
ใช่คนนั้นก็รู้ วิ่งผ่านประตูได้ด้วยอ่ะ
พี่เอกเจอเท็ดดี้
พี่ฝนวิ่งไปตามเพื่อนแล้วอ่ะ
เดี๋ยววิ่งตามไปนะ
เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะเพื่อนหายโอ้นี่ไงเพื่อนไปเปิดแล้วโอ้ยเพื่อนได้กุญแจสีเขียวไปแล้วเร็วทุกคน
พี่ยังหาครีมไม่เจอนะเมื่อกี้พี่เอกเห็นครีมอยู่นะ
โอ้ my god นี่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 
เขาอยู่ไหนกันแล้วอะ
เร็ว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 มาห้องสีเขียวแล้วกุญแจสีเขียวแล้วเร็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 ว
ว้า ว
โอ้ my god เร็ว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 
วิ่งหนีกันใหญ่
ได้กุญแจสีดำแล้วไปเปิดประตูข้างหน้า
ฮึบฮึบฮึบจุกหลบจุกหลบ
ประตูข้างหน้าอยู่ไหนเนี่ยพี่เอกพี่ฝนหลง
เราก็วิ่งตามกันมาเร็ววิ่งตามกันมาเร็ว
ได้แล้ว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 
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ได้แล้ว
เฮ้ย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 เร็ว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 
ได้แล้วเย้พี่ออกมาแล้วเย้
ได้แล้วโอ้
เฮ้ย
จุกตั้งนาน
โอ้ผ่านโอ้
ใครเป็นน่ะ
my god โอ้
เพียกว่าจะต้องเป็นอีโยแน่นอน
ทีนี้เขา ต้องบอกว่าเมื่อกี้อะไรนะเขาให้หาทางกลับบ้านเหรอ เฮ้ยแสดงว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านเขาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยโหแสดงว่า Capture One เนี่ยเราต้องหาทางกลับบ้านต่อพี่เอกต่อไป Capture Tour มันต้องมีบ้านอื่นหลังอื่นอีกแน่นอนเลยอะ
เหรอ
โอ้
เฮ้ยนี่เขาซื้อนี่ได้ด้วยเฮ้ยมีห้มีเอลด้วยอ่ะ
โอ เฮ้ยโอ้โห
เรามี 10 เหรียญเราทำอะไรไม่ได้
เรามี <laughs> ซื้ออะไรไม่ได้
ไปสักรอบดีกว่ามัน้
โอ โอ้อะไปไปไป
พี่เอกจะต้องเป็นหมีให้ได้
ไปยังไปยัง โอ้ไม่ได้พี่ฝนเป็นอันนี้อีกแล้ว
ว้า
เป็นเด็กน้อยอีกแล้วอะ
ใครเป็นหมีเนี่ย
ต้องหาคีย์การ์ดเอ้าเรายังเข้าไปไม่ได้หรอ
อ่ะงั้น starting soon กำลังรอสตาร์ทเร็วๆนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเอามาแล้ว
เอามาแล้วแสดงว่าทุกคนมาไม่พร้อมกันใช่ไหม
ใช่ต้องเข้าไปพร้อมกันปะต้องรอเพื่อนเล่นน่ะ
ตรงนี้กุญแจฟ้าตรงนั้นมีไหมไม่มี
แจสีเหลือง นี่เพื่อนได้กุญแจสีเหลืองแล้วโอ้โหเพื่อนเก่งมากเลยอ่ะ เพื่อนสุดยอดเลยเพื่อนไปไหน
เฮ้ย อันนี้คือต้องใช้ที่ตักทรายเหรอมันต้องมีอะไรอยู่นี้แน่นอน
เพื่อนไปไหน <laughs> เพื่อนไปไหน <laughs> เพื่อนทางนี้เพื่อน
เฮ้ยพี่เอกได้
โอเคเพื่อนหยิบมาโอเคเพื่อนได้แล้ว
ประแจพี่เอกได้ประแจ พี่เอกได้ประแจแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะไปซ่อมรถ
นี่เพื่อนได้แล้วเพื่อนได้ของโอ้สุดยอดเพื่อนเก่งมาก
เฮ้ยทำไมทำกันไวจังไง
ไวมากเลยอะ
เฮ้ย แสดงว่ามีทางออกจากบ้านหลายจุดนะเฮ้ยทำไมห
เพื่อนได้กุญแจเขียวโหเพื่อนนี่เก่งมาก เฮ้ยมีจุดเดียวเปล่า
มีมันไปยืนติดอยู่ตรงนั้นน่ะ มันยืนติดอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้เนี่ยดูดิ
เพื่อนได้กุญแจสีเขียวแล้ว
หมีติดอ่ะหมีติ
โหเพื่อนได้เร็วมากเลยอะ
ดบั๊ก
มีติดบั๊กเหรอ
เอ้า หมีเดินติดบั๊กลึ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 กอ่ะ
โอเคประตูเปิดแล้วอะแต่ว่าไม่มีรหัสคีย์การ์ดอะทำไงอะ
อ้าวแล้วคีย์การ์ดเอาที่ไหนอ่ะพี่เอกมีเนี่ยมีประแจอ่ะ
ใช่ ประแจต้องไปไขรถอะพี่เอก
รู้แล้วแต่ว่าพี่เอกหารถไม่เจอดิ
รถมันอยู่ข้างนอกไง
ข้างนอกนี่คือตรงไหนทางนี้เหรอ
นี่มาทางนี้ทางนี้นี่ข้างนอกเลย
แสดงว่ามันเป็นคนละฝั่งกับตรงเมื่อกี้อะดิ ใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ น่าจะต้องหาประตูออกไปอีกทางนึงอะ
เจอแล้วพี่เอกเจอรถแล้วฟึบ
จะรถแล้วเหรอ
โอ้ยแล้วรถก็วิ่งไปชนนู่น
อ๋อชนประตูบ้านเหรอ
อ๋อ ชนประตูบ้านแล้วได้กุญแจสีม่วงโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยโหหมี
นี่ไงเพื่อนได้กุญแจเอาไม่ใช่สีม่วงสีแดง
สีแดงโอเคกุญแจสีแดงอยู่นี่ไงเร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆโอ้เพื่อนวิ่งไวมาก
โอ้โหสุดยอดยอดมนุษย์นี่เล่นจนชินแล้วสิเนี่ย
สุดยอด แจสีขาวเงยเพื่อนไปแล้ว
ฮึบ
เพื่อนได้ไปแล้วเพื่อนให้เราหยิบบ้างดิ
เพื่อนเล่นคนเดียวเลยอ่ะ
เพื่อนไม่ให้เราหยิบเลยอะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
มากุญแจสีขาวพี่เอกกุญแจสีม่วงได้ยังอะ
หาไม่เจอดิ
โอ้เพื่อนหยิบคนเดียวเลยอะ
อยู่ไหนนี่ เอ้า หมีติดบั๊กอ่ะ
หมีติดบั๊กเหรอนี่เพื่อนกำลังจะไปยิงหมีแล้วอะ
เออหมียืนเดินวนๆอยู่กับที่อ่ะ
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไหนหมี
อยู่ตรงประตูนี่ไงหมีไม่เดินอ่ะ
อ๋อน่าเหรอเดี๋ยวพี่ฝนไปยิงหมีดีกว่า
เออหมีติดบั๊กเอาหมีเดินมาแล้ว เดินต้องนานเดินมาได้1 ก้าวเอง
จริงเหรอ
แสดงว่าอินเทอร์เน็ตเขาช้าเนี่ย
โอ้น่าจะใช่
เอาลูกดอกปลาหมีเหรอ
ใช่เจ้าลูกดอกปลาหมีนี่ไงปลาแล้วเรียบร้อย
แล้วปลาแล้วหมีไปไหน
นี่ไงหมีก็มึนอยู่นี่ <laughs> ใช่หมีก็มึนอยู่เงี้ย
อ๋อหมีก็สลบไปอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อไป อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนี่
โอเคไม่มีอะไรแล้วเพื่อนได้ของไปหมดแล้วอ่ะ
แล้วเราต้องไปไหนอะ
เราก็ควรจะไปประตูหน้าได้แล้วเพื่อนน่าจะเปิดได้แล้วอ่ะ
โหมันเป็นการเล่นที่เหมือนเรายืนอยู่เฉยๆเลย
เอ้า <laughs> ยังเหลือคีย์การ์ดอีกหนึ่งใบอ่ะพี่เอก
นี่ไงใช่ไหมนี่ไงคีย์การ์ดอยู่นี่ไง
เอาเพื่อนมาเอาคีย์การ์ดแล้วเรารอหน้าประตูเลยก็แล้วกัน
เอาแล้วจะปิดใส่ทำไมนี่ ดู
ไม่ออก เพื่อนมาแล้วเด็ก เพื่อนมาแล้วโอเค
แล้ว
เพื่อน
เอาเราไม่เล่นแล้วเร็วๆ
เรารอเพื่อนน่ะ
เพื่อนเป็นไรนี่
เพื่อนไม่ยอมเปิดประตู
เราออกไม่ได้อะ ช่วยด้วย หมีก็ไม่มา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพื่อนไม่ยอมเปิดประตู เอาเพื่อนเปิดประตูดิ
เพื่อนเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเร็ว
ยัง เฮ้ยทำไงดีอะแล้วเราจะหาทางออกไปจากตรงนี้ได้ยังไงอะถ้าเพื่อนไม่ยอมเปิดประตู ไม่
แล้วถ้าเพื่อนวิ่งไปชนหมีเนี่ย
<laughs> จบเลย
ดูดิเลขอะไร เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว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 
เราก็ปิดมันตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคหันหลังหาประตูแล้วกันเนาะ
<laughs> โอเค โอเค เอาล่ะ อยู่ไหนพี่เอกพี่เอกอยู่ไหน
นี่อยู่เนี่ย
โอเค เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า <laughs> ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.
เราออกไปเหอะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไป ไปนะบ๊ายบายจ้าฟิว
บ๊ายบายจ้า เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วอยู่ทำไม
โอเคไปด้วย เย้ นี่มันเป็นเพียง Capture One แสดงว่ามันจะต้องมีต่อไงอย่างที่บอก
โอเค
โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วจ้า บาย